ที่มาวัดเป็นครั้งแรกค่ะ ณ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมพิเศษ แนะนำและพาชมวัดให้กับชาวท้องถิ่น ที่สนใจมาวัดเป็นครั้งแรก โดยอาสาสมัครได้นำชาวท้องถิ่น เยี่ยมชมบริเวณโดยรอบวัด ทั้งยังได้เล่าประวัติของอาคารประวัติศาสตร์ของเมืองอาซูซา ซึ่งปัจจุบันใช้เป็นอาคารหลักของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ทั้งยังได้นำชมโบสถ์ สวนพุทธประวัติ ที่พักปฏิบัติธรรมพิเศษ รวมทั้งได้แนะนำผู้ก่อตั้งวัดพระธรรมกาย ก่อนที่พระมหาประสิทธิ์ ทิตชโย จะได้นำชาวท้องถิ่นฝึกนั่งสมาธิเบื้องต้นเป็นเวลา สิบ นาที ก่อนที่จะได้สอบถามผลการปฏิบัติธรรม ภายหลังจากจบกิจกรรม ชาวท้องถิ่นทุกท่านต่างประทับใจเป็นอย่างมาก และทำให้รู้จักวัดพระธรรมกายมากยิ่งขึ้น ทั้งยังมีความตั้งใจจะกลับมาร่วมกิจกรรมต่างๆของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียอีกในอนาคตต่อไปค่ะ